โอ้เย็นเลยก็
ค่ะ ตอนนี้กำลังขึ้นดอยตุงแล้วค่ะจะไปดอยตุงสวนแม่ฟ้าหลวง ฝนตกค่ะทางเชียงรายอำเภอแม่สายฝนตกพุ่นนะคะทะเลหมอก อืม
ร่วงในงามก็นี่อีกสิ
บางหันงามงามปานนี้
เนาะ มืดตึ๊บ
นี่
มืดตึบเลยอันนี้มันยังบางเล้
โอ
นี่มันบางเลยด้วยเนี่ย
ยเนี่ย
อืมอืมอืม
บาง
อะไรกูก็เห็นอย่างนี้
ต้องอะไรนะ
เป็นเขาอ่ะ
กำลังขึ้นเขาค่ะ ขึ้นเขาขึ้นดอยตุง
นี่ปะนี่ปะนี้ปะนี้
หืม
บอกมันเป็นนี่
อืม
ก็
อืม
ใช่
เนี่ยพี่บ้านเนี่ย
นี่ทางนี้
อืมอืม
นี่เอาเลยนั่นนั่นทางนั้น
กูล่ะ
ค่ะ
กูล่ะโอ้ทั้งหน้าเฮาพี่เอ้ยกูล่ะทั้งหน้าเฮาว่ะ
มานี่มานี่ค่ะ นี่นี่นี่เอาทางนี้ปะนี้ปะนี้
โอ้ทะเลหมอกทะเล
โอ
ปะนี้เอาเนี่ยเอา
หมอก
้ค่ะทะเลหมอกค่ะโอ้โทรศัพท์ตกซะแล้วล่ะ
เลย
<laughs> อยากได้ตะคริบหลาย
ว้ากูล่ะ
อื
ครับ
มทะเลหมอก
ทะเลหมอกนั่นน่ะ
ที่เราอยู่บนสวรรค์
นะคะ
จับเลย
นะคะ
กูล่ะ
ใช่เอาคณะทัวร์เขากันค่ะในรถ นี่ค่ะ สู้สู้
นะคะเย็นมาก
สู้สู้
ขึ้นมายิ่งสวยเลยหนาว
<laughs> นี่ค่ะ
หนาวปะ
กูล่ะป้าพี่ปานนี้ทั้งหน้าเฮาแม่
ปะนี้ปะนี้มาเบิ่งข้างหน้าเบิ่งข้างหน้ามาเบิ่งข้างหน้าเออตรงนี้ตรงนี้นะ
โอ้เบิ่งดอกไม้
โอ้เพียเพียเพียพี่
เนี่ยเนี่ยถ้าสวยเลยแท้สวยเลยแท้
อื
โอ้
เห็นปะ
ม
สวยปะ
สวยสวยมืดหมดเลยมีแต่หมอก
สวยสวยมืด มืดตึ๊บเลย
มืดตึ๊บเลย
อันนี้มา
พระธุดงค์พระยังวันดี
ดี
อืม
โอ้มืดตึ๊บปะ
โอ้พระธุดงค์เพิ่นกะย่าง
มายืนข้างในกันมา
โอ้พระหลายเนาะพระธุดงค์หลายหลาย พระเพิ่นเดินธุดงค์ค่ะโอ้ อนุโมทนาค่ะ อนุโมทนาสาธ
เดี๋ยวโอ้นี่น้อยกันยกมือบ๊ายบายยกมือ
ุเออ
ศาสนาสาธุนะคะ
สู้สู้
จ้า
มะนาวดอกว่าพวกนั้นน่ะพวกเราข้างเพื่อนนี่นะพวก ต้นดอกไม้นะคะ ดอกไม้หลาย โอ้ตอนนี้ไอ้ทางหน้าทางงามหลายค่ะ
อืม
ป้าดเป็นอย่างนั้นล่ะ กินยำนะเดียว โอ้ยงามขนาดปานนี้คุณนะ
อืม
เนี่ยทางงามเดี๋ยวพวกอย่างจะทางแยกอีกเนี่ย
ค่ะ
หน่อยนี่เนี่ยที่มาเห็นแบบเนี้ย
อากาศเย็นเลยค่ะ อากาศเย็นมาก
เย็นแล้วเย็นแล้วอากาศเย็นแล้ว
อืม
ที่ได้หาซื้อหมวกใส่คุณคน
โอ้ยมาที่เอาหมวกมาแล้วก็ว่ามาดักมาอันซื้อกันง่าย
ขนาดกับนี้ เป็นแบบนี้ขนาดหลายอยู่ขนาด ขนาดเพิ่นจะอีกอันกลุ่มนึงอ่ะค่ะ พากันเรียนสักกลุ่มนึงกันเนี่ย
ไป
ที่นี่ต้องเห็นสิ
ลงเรียน
เขาเรียกจอด
ปล่อยไป
นี่ค่ะ
อันตราย
ค่ะ นั่นนะคะพระธุดงค์ อืม
ก็ยังว่าเป็นเณรเนี่ยนะ
สารเล็กน้อยได้ปะเนี่ย
เณรด้วยนะ
นี่นั่นน่ะองค์น้อยตัวนี้
ก็เด็กน้อย
ใครที่เป็น นักศึกษาเนาะว่ากันแล้ว อ้าวเป็นอย่างนี้
เอา
เออนั่งสนามสบาย
พี่ พี่ลูกน้ำอะไรค่ะ
เดี๋ยวจับดีๆนะโทรศัพท์นะจับดีๆนะ
เออโทรศัพท์
อะ
น่ะไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยตาย
โอ้เดี๋ยว เอาทางนี้เอาทางนี้ทางนี้
อืม
ทางนี้ทางนี้เสียเสียเสีย เสียเสียโอ้ยนี่หางงามเนี่ย อันนี้เสียเสีย
โอ้ทะเลหมอกทะเลหมอก
งามแล้วเนี่ย ทำนะคะ เดี๋ยวสิบบาทใช่ไหม
ที่จริงมันก็อยู่ในยามหนาวเดี๋ยวเนาะที่เขามา
อืม
ไม่ได้ดอกนี่แล้วนะ
หน้าหนาว
หนาวเด้อเดือนมกราเนาะ
มกราขนาด
คือเปิดขึ้นไปเลยกินน้ำไม่สุกไปเรื่อยๆ
รถคันนี้ก็แล่นตามหลังมา
บ้านเด้อบ้านนี้
เนาะ โอ้ยข้างหน้าข้างงาม
มา
เดี๋ยวเริ่มค่ะ มันจีข้างตัวกันโทรศัพท์ หนาว
หนาวค่ะหนาวหนาวหลายค่ะหนาว
คือละ หนาว เอา คนไม่ใช่ไม่เอา
อยู่ชัยภูมิฝนตกปะเนาะอยู่เชียงรายอยู่อำเภอแม่สายฝนตกยางแห้งเลย
มามา
<laughs>